โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ครับ สวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ คลิปนี้นะครับจะไม่มีอะไรเกี่ยวกับอนิเมะเลยนะครับ ก็มีนิดหน่อยแหละ แต่เป็น เกมซะส่วนใหญ่ครับ ผมมาหาเพื่อนเล่นเกมนะ โอเคสำหรับคนที่รอดูคลิปอนิเมะนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ว่าคลิปนี้มันไม่ใช่นะครับ ส่วนเกมที่ผมจะมาหาเพื่อนเล่นนั่นคือเกม Seal Online ครับ Seal Online Return เขานำมาเปิดใหม่นะครับ ตอนนี้วันที่ 27 แล้วผมรอมาหลายวันแล้วครับ รู้สึกได้เลยว่ารอมาหลายวันแล้ว พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ได้เล่นแล้วครับ โอเค นี่เจอโพสแล้ว ก็เขาบอกว่า 28 มีนา พรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงนะครับ ผมก็รอ นึกว่าจะได้เล่นเที่ยงคืนนี้ 28 เป๊ะๆเลย ได้เล่นเลยอะไรเงี้ยกะจะเล่นยันเช้า มันกลับไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ บ่ายก็รอได้ครับ เดี๋ยวนอนรอเลย โอเค เป็นเกมนี้เป็นเกมแนว MMORPG นะครับ ก็มีหลายคลาสด้วยกันนะครับ ก็ นี่เลย แยกออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย มีสาย Cloud Warrior Knight Craftsman แล้วก็ Magician แล้วก็ Cleric Cleric นี่ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ แล้วก็อื่นด้วยนะ ผมไม่ค่อยเก่งคิดเท่าไหร่ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในเรื่องนี้ เกมนี้เป็นเกมที่ผมเล่นตอนสมัยเด็กๆนะครับ แต่ก็เล่นได้ ไม่ได้เล่นแบบ จริงจังเมื่อสูงๆหรอกครับ ก็เล่นนิดๆหน่อยๆอ่ะ เพราะว่า อย่างว่าเนาะเด็กๆเล่นร้านเกม ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมออนไลน์เก็บเวลพวกนี้อะไรหรอกครับ ส่วนมากก็จะเล่นพวก X-Shot อะไรเงี้ย เกมยิงยิง แต่ส่วนตัวผมชอบเกมแนวนี้มากกว่านะครับ เกมแนว MMORPG มากกว่านะ แล้วยิ่งเป็นเนี่ย ตัวการ์ตูนเนี้ยโหผมก็ชอบเลย ผมจำได้เลยตอนนั้นผมนอนหนังสือพิมพ์ แล้ว28นี้ผมก็คงจะนอนหนังสือพิมพ์อยู่แล้วครับ ตังค์ไม่มีเติม <laughs> สำหรับใครที่ไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ตอบคอมเมนต์แล้วก็คุยกันนิดหน่อยนะ แล้วก็ไปคุยกันในเกมต่อครับ เมื่อก่อนครับ จะเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อน ผมเล่นเกมนี้แหละ แล้วตอนเด็กๆนะผมไปตีมอนเวลน้อยๆอ่ะ ไม่รู้มันชื่อว่าอะไรนะ แต่มอนเวลน้อยมากครับ เวลแรกๆเลยเกิดมาแล้วตีมาเลยนะแล้วมัน drop ธาตุแสงครับ drop ธาตุแสงแล้วทีนี้ พี่ที่ร้านครับ เอาตังค์มาให้ เล่นเกมได้ตังค์นะตอนนั้น รู้สึกจะ30หรือ40บาท หรือ50บาทนี่แหละ ผมจำไม่ได้แล้ว ประมาณนี้นะครับธาตุแสง เขาให้แล้วเขาก็มา เดลไป ไอเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันกี่บาท แต่เขาให้มาประมาณนี้ครับ ผมก็เรียบร้อย เอาสิครับจะรออะไรเล่นเกมได้ตังค์ เป็นเด็กนะฮะ ก็20-30 บาทก็ 2-3 ชั่วโมงแล้วครับ เอาครับ ต่อเวลาชีวิต <laughs> เพื่อที่จะเล่นต่อนะครับ แล้วตอนนั้นก็เล่นรู้สึกจะเล่นไป เวล20 ถึง 30มั้งครับ ประมาณนิดน้อยน้อยนิดมากเลยครับ แต่ส่วนตัวผมนี่ก็เล่นเกมแนว MMORPG มาตลอดนะครับ ช่วงนี้ไม่เคยจับพวกเกม ยิงๆเลยครับ จะจับมากก็เป็นเนี่ย Overwatch ครับ Overwatch PB อันนี้น้องมาโหลดไว้นะฮะ แล้วอันนี้มันลดราคาผมก็ Left 4 Dead ลดราคาผมก็เลยซื้อเล่น2เกมนี้ แล้วก็ HoN ส่วนมากจะเล่น HoN Hero of New Earth นะ Seal นี่ผมโหลดไว้แล้วนะ โหลดรู้สึกว่าไม่ถึงอาทิตย์มั้งครับ หรือว่าเลยอาทิตย์แล้วเนี่ยแหละ ก็สำหรับใครนะครับ เพื่อนๆที่จะเล่นเกมนี้นะครับ แล้วก็หลงเข้ามาดูคลิปของผมนะ แล้วจะเล่นด้วยกับผมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ กด Subscribe คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันนะครับ แล้วเจอกันจ้า โอเค ยืมรูปจาก Google เลยนะ ไม่มีอะไรที่ลงทุนเองเลยครับ แล้วเจอกันครับ บ่ายโมงพรุ่งนี้เลย บ่ายโมงตรง หวังว่าจะเปิดตรงเลยนะครับ ตื่นมานี่ได้เล่นเลยนะ อะไรประมาณนี้ โอเคครับ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ 3 ทุ่มแล้ว ประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เดี๋ยวนอนแล้วครับ รอเกมนี้เลย บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันชาวซิลออนไลน์ แล้วเจอกันจ้าอีกที